กำลังก่อสร้างพระอุโบสถ ขณะนี้ ก็สำเร็จลุล่วงไปประมาณ 70 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้ว ยังขาดปัจจัยอีกเป็นจำนวนมาก ขณะนี้ทางวัดหนองสามพราน กำลังก่อสร้างกำแพงแก้ว ฐาน พระอุโบสถชั้นล่าง ฉะนั้นญาติโยม ที่มีจิตศรัทธา ร่วมสร้างบุญสร้างกุศลอันยิ่งใหญ่ ก็คือการสร้างอุโบสถนั้น ก็อยากจะขอเชิญชวนญาติโยมทุกท่านร่วมกันเป็นสะพานบุญ ช่วยกันแชร์ช่วยกันบอกต่อๆ เพื่อให้วัดหนองสามพรานนี้ เพื่อให้โบสถ์วัดของหนองสามพรานนี้สำเร็จลุล่วง สมเจตนารมณ์ วัดหนองสามพรานเริ่มงานก่อสร้างมาเมื่อปี 2564 ซึ่งต่อจากฐานเดิมของพระอาจารย์สุธีอดีตเจ้าวาด ท่านได้วางรากฐานทิ้งไว้ และปล่อยรกร้างมาเป็นเวลา10 กว่าปี 15 ปีอาบมาโยม พระอาจารย์และชาวบ้านเห็นสภาพแล้ว ก็รู้สึก ไม่สบายใจเนาะหดหู่ ก็เลยรวบรวมชาวบ้าน มีผู้ใหญ่ ไพฑูรย์ศรีสวัสดิ์นะและคณะกรรมการบ้าน คณะกรรมการของหมู่บ้าน ร่วมกัน ลงแรงอันดับแรกเลยมาร่วมกันสร้างโดยที่ไม่ได้เหมาช่าง หลังจากนั้นต่อมา อาตมาภาพ ก็ไม่มีเงินนะโยมนะอาตมาภาพไม่มีเงินเลยก็ต้องไปเครดิต จากร้านค้า เพื่อมาก่อสร้างพอก่อสร้างได้สักระยะหนึ่งญาติโยมผ่านไปผ่านมา เกิดมีจิตศรัทธาร่วมกันมาเป็นเจ้าภาพสร้าง จนถึงวันนี้ปัจจุบันนี้ก็เป็นเวลา2 ปีแล้ว ขณะนี้โบสถ์ มีสภาพตามที่โยมเห็นอยู่นี้ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จได้ในระดับหนึ่ง แต่ก็ยังไม่เรียบร้อยฉะนั้นญาติโยมทุกท่าน ถ้ามีโอกาส ผ่านมาเส้นไซโยกทองผาภูมิ แวะร่วมทำบุญกันได้ที่วัดหนองสามพราน ไหว้ องค์ท้าวเวสสุวรรณ และไหว้องค์ปู่พญานาคองค์ดำแสนสิริจันทรา รวมทั้งร่วมกันทำบุญสร้างอุโบสถหลังนี้ ให้สำเร็จลุล่วงสมเจตนารมณ์ โดยเป้าหมายของพระอาจารย์ตั้งใจไว้ว่า ตรุษจีนปี 2567 จะทำพิธี ปิดทองลูกนิมิต ก็ขอเจริญพรญาติโยม ถ้าญาติโยมทั้งหลายมีจิตศรัทธาที่จะมาร่วมทำบุญสร้างโบสถ์กับวัดหนองสามพราน ที่เบอร์ติดต่อ 0925693488 และ 0655988868 ร่วมทำบุญสร้างอุโบสถกับวัดหนองสามพราน สอบถามรายละเอียดได้ ตามเบอร์ที่ อาตมาภาพ ได้แจ้งไปนี้ จะขอเจริญพรญาติโยมทุกท่าน สุดท้ายนี้ก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายของวัดหนองสามพราน อันมีหลวงพ่อใหญ่เป็นประธาน หลวงพ่อพระพุทธชินราชพระประธานในพระอุโบสถ องค์ท้าวเวสสุวรรณและองค์ปู่พญานาคดำแสนสิริจันทราและหลวงพ่อทันใจ ดลบันดาลให้ญาติโยมทั้งหลาย จงมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองทั้งหน้าที่การงาน คุณโยมจะทำกิจการงานใดก็ขอให้ร่ำรวย คุณโยมคิดสิ่งไหน ปรารถนา ที่ประกอบชอบธรรมแล้วก็ขอให้คุณโยมจงประสบความสำเร็จ